ที่สองเนี่ยนะ พระราหูเนี่ยเป็นคหบดีใหญ่เลย คหบดีก็แบบแปลเป็นคนรวยมียศมีตำแหน่งอะไรเงี้ยนะ พระเสาร์เกิดเป็นพ่อค้า พ่อค้าเนี่ยนะ ก็ต้องไป หา คนมียศมีตำแหน่งเนี่ยเหมือนนักการเมืองเราเนี่ยเห็นไหมคนทำธุรกิจก็ต้องไป back up นักการเมือง นะไป back up นะชอบพอกันเป็นทุนให้นักการเมืองอะไรเงี้ยนะ ฉะนั้นเลข7กับเลข8เขาจึงต้องซูเอียกันนะเลข7เลข8ก็จะ มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันด้วยเรื่องเงินและโชคลาภ ฉะนั้นเมื่อวานนี้ของพี่สุภกิจมีเลข7รอรับอยู่นะ ในตำนานชาติเวรนี้เนี่ย เลข8เขาเป็นข้าบดี แล้วพอเข้าไปเจอกับพระเสาร์ซึ่งเป็นพ่อค้า เขาจะมีสิ่งที่ตอบแทนกันด้วยเงินและโชคลาภนี่นะฉะนั้นของพี่สุภกิจมีเลข7รออยู่เนี่ยนะ โอ้โหพอพระราหูเข้าไปปั๊บตามตำนานชาติเวรก็บอกไว้ว่า เขาจะซูเอียกันเขาจะให้สิ่งดีๆต่อกันแล้วก็เป็นเงินเป็นทองให้ใต้โต๊ะกันอะไรอย่างเงี้ย นะฉะนั้น ในช่วง ที่ราหูเข้านะเราก็จะดูได้นะอันนี้เลข7เลข8แล้วนะเสร็จแล้วนางจันคือเลข2นางจันเนี่ยนะ เขาก็ไปกู้เงินจาก เลข8ก็คือคหบดี เขาไปกู้เงินนะ ฉะนั้นถ้าใครมีเลข2รอรับ ก็จะได้เงินเพราะอะไร นางจันเขาไปกู้เงินจากคหบดีคหบดีก็ให้เงินนางจันแปลว่าอะไรนางจันมีเครดิต นะ เลข2กับเลข8จึงกลายเป็นคู่เครดิตนะแล้วส่งผลดีคือได้ตังค์นะเมื่อคืนที่จันดูก็ของพี่เล็กก็จะมีเลข2รออยู่นะของอาจารย์ก็มีเลข2รออยู่นะแปลว่าก็มีโอกาสได้ตังค์ นะแล้วเลข2เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยพอราหูเข้ามาเจอ8กับ2เจอกันนะ ในตำนานชาติเวรบอกไว้แล้วว่านางจันเข้าไปกู้เงินได้ จะกู้ได้ก็ต้องไปไงต้องมีเครดิตเรื่องที่1นะมีเครดิตนะฉะนั้นช่วงเวลาหลังจากนี้ไปถ้าราหูมาเล็งดวงชะตาแล้วมีดาวจันทร์รอรับนะ มันจะมีเครดิตบางอย่างเกิดขึ้นมีชื่อเสียงมีเครดิตมีคนนับหน้าถือตานะและได้ตังค์มาด้วยได้ตังค์จากราหูเพราะราหูจะให้ตังค์นะเนี่ยมีเครดิตโอเคไหมฉะนั้นถ้าใครมีเลข2รอรับนะมีโอกาสได้ตังค์เช่นกัน ไม่ใช่แค่เลข7อย่างเดียวนะ อ้าวเสร็จปุ๊บเป็นยังไง ปรากฏว่า นางจันน่ะพอเป็นหนี้แล้วใช่ไหมติดหนี้ได้ตังค์มาแล้ว ก็ไปใช้ชีวิตของตัวเองไปแล้ว ปรากฏว่าถึงเวลา ต้องใช้หนี้ นางจันก็ยังไม่ยอมใช้หนี้ นะยังไม่ยอมใช้หนี้นะพอยังไม่ยอมใช้หนี้ก็คหบดีก็รอไปก่อนพอได้ตังค์มาแล้วรอไปก่อนนะ ปรากฏว่าพระเสาร์เลข7ซึ่งเป็นเพื่อนกับคหบดี มาเจอนางจันพอดีเลย นะไปเจอนางจันเข้าเมืองมาพ่อค้าเขาต้องเดินทางใช่ไหมมาเจอนางจัน ก็เอาข่าวเนี่ยไปบอกพระราหูเลข8ว่า นี่ไปเจอนางจันอยู่ที่นี่เนี่ยเหนียวหนี้เนี่ยไม่ยอมจ่ายหนี้ให้พระราหูมาทวงหนี้ได้เลยนะ นะก็เลย พระเสาร์กับนางจัน7เลข7กับเลข2น่ะเขาจึงไม่ถูกกันนะเพราะว่า พระเสาร์อ่ะนางจันเขาอุตส่าห์เหนียวหนี้อยู่เขายังไม่จ่ายหนี้พระเสาร์ดันเอาเรื่องไปบอกที่อยู่ของนางจันนะฉะนั้นใครมี เลข7เลข2เลข7เลข2นะ มันจะทำให้เกิดเรื่องที่ไม่พึงใจอย่างนี้เพราะอะไรเพราะเขาไม่พอใจกันนางจันก็ไม่พอใจพระเสาร์พระเสาร์ก็หมั่นไส้นางจันที่ไม่ยอมใช้หนี้เพื่อนเขานะใครมี7มี2รออยู่ก็มันจะมีเรื่อง ไม่สบายใจนะ เสร็จปุ๊บ ราหูวิ่งมาตามทวงเงิน นะมาตามทวงเงินกับนางจันนะปรากฏว่ามีน้องหมานะดาวพระพุธนะเกิดเป็นน้องหมาตอนนั้นนะ ก็ ปกป้องนางจันโดยการไปเห่าไล่กัดราหูอย่างนี้นะเห่าไล่กัดราหูเลยแล้วน้องหมาเป็นเลข4ใช่ไหม พระราหูเป็นเลข8ใครมีเลข4อยู่ มันจะเกิดคดีความมันจะเกิดการโต้แย้งมันจะเกิดปากเสียงเพราะหมาเห่าเห็นไหมหมาเห่าเลข4เขาก็เห่า ปกป้องนางจันนะเลข4กับเลข2ก็เลยกลายเป็นคู่มิตรที่เกื้อกูลกันเนี่ยเลข2กับเลข4นะเพราะว่าน้องหมาช่วยนางจัน โอเคไหมแต่น้องหมาไปเห่าไล่กัดราหู8กับ4ถ้าใครมีเลข4รออยู่นะ อันนี้ต้องระวัง นะจำได้ของพี่กุ้งมีเลข4รออยู่นะ พอมีเลข4รออยู่เนี่ยราหูเข้าปั๊บ ตำนานบอกไว้ว่ามันจะระวังต้องระวังเรื่องปากโต้เถียงโต้แย้งทะเลาะเบาะแว้งนะหรือถ้ามีเลขกระตุ้นอีกเลข9นะ มันจะถึงขั้นตบตีกันเลย <laughs> ตบตีกันขึ้นโรงพัก เป็นคดีความจะต้องระวังนะเพราะอะไร คือเลข9เนี่ย เลข9เนี่ยอาจารย์ก็พูดเสมอว่าเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา เร่งทั้งคู่เลยเร่งหมาเห่าด้วยเร่งราหูโมโหเร่งให้ปะทะกันหนักขึ้นมันจะไม่ใช่แค่เถียงกันธรรมดา มันจะเถียงแล้ว ลงไม้ลงมือ อะไรประมาณนี้นะ เถียงกันเสร็จไม่พอลงไม้ลงมือ เลือดตกยางออกไปเป็นคดีความกันต่ออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยระวังให้ดีนะวันนี้มีเลข8เลข7เลข2เลข4แล้วนะใกล้ครบแล้วนะ8 7 2 4นะครบไหมครบอยู่นะฉะนั้นเราก็ดูเลยอ่ะไม่ว่าจะอยู่ในลัคนาหรืออยู่ฝั่งตรงข้ามนะ เพราะว่า พอราหูย้ายเข้ามาปุ๊บเราต้องมองฝั่งตรงข้ามด้วยนะอันนี้เป็นหลักความรู้ทางโหราศาสตร์เลย เพราะว่า ฝั่งตรงข้ามเขาเรียกว่าเล็ง เล็งก็จะให้ผล 100% ไอ้ฝั่งเดียวที่ราหูอยู่เขาเรียกว่ากลุ่ม กลุ่มก็ให้ผล 100% นะฉะนั้นเราต้องดูของตัวเองอันนี้อาจารย์ให้ความรู้ให้เราไปมองก่อนให้ไปลุ้น <laughs> ให้ไปลุ้นของตัวเองนะว่าเฮ้ยเรามีดาวอะไรอยู่นะแล้วเอาตำนานชาติเวรที่อาจารย์เล่าเนี่ย ไปวิเคราะห์มันจะออกตามอาการนี้เลยนะว่าถ้าเพื่อนกัน ในลักษณะไหนนะเช่นสมมุตินะเพื่อนกัน7กับ8เนี่ย เป็นเพื่อนกันในลักษณะสมประโยชน์ มันจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ถ้า2 4 2 4เนี่ยเขาจะเป็นเพื่อนกันในลักษณะเมตตาต่อกัน นะเป็นความเมตตาเป็นความรักต่อกันเห็นไหมมันจะสมประโยชน์คนละแบบนะ ส่วนถ้าเป็น2 3เขาจะเป็นในลักษณะคู่ชู้ มีความสัมพันธ์แบบมัวเมาลุ่มหลงนะเป็นคู่ชู้ต่อกันอะไรอย่างนี้นะ ถ้าเป็น1 2เขาถือว่าเป็นคู่สุริยันจันทรามันก็จะเป็นคู่เสริมบารมีกันถ้าเป็น1 2อย่างนี้นะ ถ้าเป็น1 5เขาก็เรียกว่าเป็นคู่ศิษย์อาจารย์ให้ความเคารพนับถือเป็นมิตรกัน เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยเราสามารถดูได้เลยนะดูตัวเองอะว่าเฮ้ยถ้า ราหูมันย้ายมาปั๊บ อาการเราจะเป็นประมาณไหน
ดาวพระราหู หนึ่งในดาวตรีเทพ เทพเจ้าแห่งการพลิกฟื้นชะตา จากร้ายกลายเป็นดี จะมีการย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบ 18 ปี บูชาดวงชะตาเพื่อส่งเสริมกำลังมงคล สวดเจริญพุทธมนต์ปัดเคราะห์พร้อมจุดเทียนพิชัยมงคล เทพพระราหูประทานทรัพย์ ตั้งขันแปด สวดถอดถอนสัญญากรรม อาบน้ำพระพุทธมนต์จากพระมหาสัง ส่งเสริมให้เกิดสง่าราศี เคราะห์กรรมเบาบาง เร่งให้มีโชคลาภโภคทรัพย์ ความสำเร็จสมปรารถนา ประกอบพิธีในวันธงชัย เสาร์ที่ 7 ตุลาคม 2566 มหาฤกษ์เศรษฐี เวลา 20:19 น.สนใจเข้าร่วมพิธีติดต่อที่ Line @opendao หรือที่เบอร์ 086-336-6390 รับจำนวนจำกัด